สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันในหน่วยของเทคโนโลยีการสื่อสารนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะจะมีตัวอย่าง Application Online นะคะต่างๆนะคะ มาให้เด็กๆได้รู้จักกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแอปพลิเคชันแรกกันเลยค่ะ ว่าวันนี้คุณครูมีอะไรมานำเสนอเด็กๆกันไปเริ่มกันเลยค่ะ Application Online แอปแรกนะคะก็คือ Facebook ค่ะ Facebook นะคะคือโซเชียลมีเดียที่ทำให้ผู้ใช้งานนะคะสามารถเข้าถึงเพื่อนและก็ครอบครัวได้ง่ายค่ะ และนะคะยังสามารถทำให้เรานะคะเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และความคิดเห็นของบุคคลหรือตัวตนอื่นๆได้ง่ายมากขึ้นค่ะ แอปต่อไปนะคะก็คือแอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะ ไลน์ นะคะใช้ในการติดต่อพูดคุยสื่อสารกันนะคะ กับอีกบุคคลหนึ่งนะคะ ซึ่งใช้อินเทอร์เน็ตนะคะในการพูดคุยติดต่อสื่อสาร ซึ่ง ไลน์ นะคะสามารถใช้แชทหรือว่าใช้โทรหาผู้อื่นได้ค่ะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ และสามารถโทรได้ตลอดไม่จำกัดระยะเวลาค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะสามารถพูดคุยโดยเห็นหน้าซึ่งกันและกันได้นะคะ โดยการเปิดกล้องนะคะ แล้วที่เราใช้เรียนออนไลน์กันนะคะ ก็คือแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ ในรูปแบบของ ไลน์ Meeting นั่นเองค่ะ แอปต่อมานะคะก็คือ Twitter ค่ะ Twitter นะคะคือกลุ่มสังคมออนไลน์อีกโปรแกรมหนึ่งนะคะ ที่เน้นความรวดเร็วนะคะ ในการส่งข้อความเข้าสู่สังคมออนไลน์ค่ะ สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของคนที่น่าสนใจนะคะ ได้นะคะ แล้วก็เห็นข้อความได้ในทันทีเลยค่ะเด็กๆ แอปต่อมานะคะก็คือ YouTube ค่ะ YouTube นะคะเป็นเว็บไซต์นะคะที่ให้บริการแลกเปลี่ยนภาพวิดีโอประกอบด้วยคลิปวิดีโอที่ให้บริการรับชมกันผ่านหน้าเว็บนะคะ แบบฟรีๆไม่เสียเงินเลย โดยคลิปวิดีโอส่วนใหญ่นะคะจะมาจากทางบ้าน หรือว่าใครๆที่ต้องการโชว์ความสามารถต่างๆของตนเองนะคะ ก็สามารถอัปโหลดนะคะไฟล์วิดีโอนะคะ ขึ้นสู่หน้าเว็บไซต์ได้เลยค่ะ แอปพลิเคชันต่อมานะคะก็คือ TikTok ค่ะ แอปพลิเคชันนี้นะคะ เด็กๆรู้จักเป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นบริการนะคะ เครือข่ายสังคมสัญชาติจีนค่ะ เป็นบริการประเภท Microblogging นะคะ ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้นะคะ สามารถสร้างเนื้อหาวิดีโอสั้นๆนะคะ ความยาวไม่เกิน สิบห้า นาที เช่น การแสดงทักษะหรือท่าเต้นนะคะ การแสดงมุกตลก ร้องเพลงตามนะคะ แล้วก็การลิปซิงค์นะคะ เป็นต้นนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะ สามารถอัพวิดีโอได้นานสูงสุดถึง สาม นาทีเลยค่ะเด็กๆ แอปพลิเคชันต่อมานะคะ Instagram หรือที่ใครๆเรียกว่า ไอ จี ค่ะ เป็นโปรแกรมนะคะที่จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสังคมของคนในโลกออนไลน์นะคะ ที่ทำให้สามารถรู้จักตัวตนของกันและกันผ่านรูปภาพได้ค่ะ แล้วก็ข้อความสั้นๆนะคะ สามารถเรียนรู้กันได้มากขึ้นนะคะ จากการกดติดตาม follow นะคะเด็กๆ แอปพลิเคชันต่อมานะคะก็คืออีเมลค่ะ แปลว่าไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ หมายถึงการสื่อสารหรือการส่งข้อความโน้ต หรือบันทึกนะคะต่างๆนะคะ ออกจากคอมพิวเตอร์นะคะ เครื่องหนึ่งผ่านไปเข้าเครื่องปลายทาง เข้าเครื่องคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งนะคะ โดยผ่านทางระบบเครือข่าย network นะคะ ผู้ส่งนะคะจะต้องมีเลขที่อยู่นะคะ email address นะคะของผู้รับนะคะ และผู้รับนะคะก็สามารถเปิดคอมพิวเตอร์นะคะ เรียกข่าวสารนั้นออกมาดูเมื่อใดก็ได้ค่ะ โดยปกตินะคะจะไม่มีการพิมพ์ข้อความหรือข่าวสารนั้นนะคะ ลงแผ่นกระดาษค่ะ นับว่าเป็นการประหยัดกระดาษไปได้ในส่วนหนึ่งเลยค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับ Application ต่างๆนะคะ ที่คุณครูนะคะนำมานำเสนอเด็กๆในวันนี้นะคะ คุณครูนะคะหวังว่าเด็กๆนะคะ จะรู้จัก Application ต่างๆ พวกนี้นะคะอยู่แล้วนะคะ แล้วคุณครูก็เพิ่มเติมความรู้ให้เด็กๆไปนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย